ครับขอบคุณครับเรียนท่านผู้อำนวยการกองวัณโรคครับท่านอาจารย์วิทยากรนะครับแล้วก็พวกเราทุกท่านนะครับเดี๋ยวท่านผอ.นั่งเลยก็ได้ครับ นะครับต้อง เรียนตามตรงว่าตั้งใจมานะครับเพราะเมื่อวานผมไปงานของทางด้านกองโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ซึ่งเขาทำเรื่อง Provincial Model ต้องการยุติเอดส์ในปี 2030 หรือ 2573 นะครับเช้านี้ก็เลยมาจากศรีราชาจริงมาถึงสักพักก็แต่มาหลงอยู่ในนี้นะครับหลงอยู่ในศูนย์ราชการนะครับผม ยินดีนะฮะยิ่งฟังท่านผู้อำนวยการกองวัณโรคว่ามีบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งส่วนใหญ่ท่านเกี่ยวข้องในส่วนก็คือเรื่องของการรักษาพยาบาลผมเป็นแพทย์ที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปมาตลอดชีวิตนะครับอยากจะบอกว่าเรื่องงานวัณโรคเนี่ยถ้าเป็นสาขาอื่นที่ไม่ได้คนที่รับผิดชอบเนี่ยบางทีชินเนาะอยู่ในโรงพยาบาลก็ยังเหมือนไม่มีอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เห็นภาพรวมภาพกว้างของประเทศนะครับเราเห็นภาพใน unit ขององค์กรเราแล้วเราก็เป็นฝ่ายตั้งรับอันนี้หมายถึงคนในทำงานในเรื่องของโรงพยาบาลจริงๆผมอยากจะเรียนพวกเราเนี่ย นะครับในเรื่องของความสำเร็จของการรักษาถ้าดูในระดับแต่ละโรงพยาบาลผมถือว่าค่อนข้างสูงนะแล้วยิ่งโดยระบบประกันสุขภาพในปัจจุบันเนี่ยคนไข้ loss follow up เนี่ยในภูมิภาคหรือในพื้นที่เราเนี่ยไม่มากจะมีอย่างเดียวก็คือเขาย้ายภูมิลำเนาหรือเป็นกลุ่มที่เป็น migrant หรือเป็นแรงงานแฝงหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่กลุ่มนั้นอาจจะมี loss follow up แต่ถ้าประชาชนในพื้นที่ของท่านเนี่ยผมคิดว่าอัตราการ loss follow up เนี่ยค่อนข้างไม่เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นการประชุมเชิงบริการพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการแพทย์ผู้ปฏิบัติงานดูแลรักษาผู้ป่วยวัณโรคในวันนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะมาช่วยเติมเต็มในทุกมิตินะครับ ผมขอสไลด์ผมเลยนะครับเดี๋ยวเราเหมือนคนโรงพยาบาลคุยกันเนาะง่ายๆกันเองท่านสามารถที่จะ response หรือว่าจะบอกผมในเรื่องใดก็ตามเพราะว่าผมอยากฟังนี้ในเรื่องของการถ้าเราอยู่โรงพยาบาลมันก็มีง่ายๆคนไข้มี sign and symptom แล้วเดินมาหาเราเนาะเราก็ วินิจฉัยโรคพอวินิจฉัยได้เราก็รักษาแล้วก็ follow up ตามนั้น แต่บางมิติอย่างวัณโรคเนี่ยตอนผมเป็นรองผู้การฝ่ายการแพทย์อยู่โรงพยาบาลศูนย์สระบุรีนะครับยังฟังได้เลยเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับบอกว่า กรมควบคุมโรคเนี่ยไปจัดประชุมแล้วก็บอกว่าใน 10-20 ปีการแพทย์เราเจริญขึ้นแต่วัณโรคเป็นเรื่องหนึ่งที่ incident ยังไม่ค่อยลดลงเลยนะครับแล้วก็มีมิติของการดูแลที่ค่อนข้างยาก เมื่อปลายปีแล้วท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านโอภาสการกวินพงศ์ถามว่าเอ๊ะทำไม TB มันถึงไม่หมดทันทีหรือทำไมเราเคลียร์ไม่ได้เมื่อเทียบกับโควิดนะครับผมว่ามันเป็นโรคที่เดี๋ยวทางอาจารย์ก็คงบอกได้ว่าเป็นโรคที่บางทีเราอาจจะไม่เข้าใจหมดการกินยาถึงได้ผลดีแต่ต้องกินนาน6 เดือนรวมถึงมีพารามิเตอร์อื่นๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะครับวันนี้นะครับตั้งแต่ผมมาอยู่กรมควบคุมโรคมิถุนายน 2566 นะครับเรา ยึด motto เนี่ยสำคัญคือการ END TB นะครับการ END TB การยุติวัณโรคในประเทศไทย นะในปี 2030 เนี่ยมันมีหลายเรื่องที่เราอยากยุติไม่ว่าจะเป็นเอดส์ เอดส์เนี่ยเขามี goal ชัดเจนเลย ถึงปี 2030 เราอยากให้มี new case รายใหม่น้อยกว่า 1,000 ราย เสียชีวิต จากโรคเอดส์ที่เกี่ยวข้องกับโรคเอดส์น้อยกว่า 4,000 ราย นะครับแล้วก็ลดการเลือกตีตาปฏิบัติ นะครับ น้อยกว่า 10% นะครับซึ่งในมิติที่ 1 ในข้อที่1เนี่ยเอดส์วันนี้เรามีผู้ป่วยรายใหม่ 9,083 ราย นะครับถือว่าเอดส์เนี่ยในรอบ 30 ปีเนี่ยทำงานได้ดี ตอนผมจบแพทย์ 2536 เนี่ยเรามีผู้ป่วยโรคเอดส์ปีละ 160,000 ราย นะครับวันนี้เสียชีวิตยังอยู่ประมาณ 12,000 ซึ่งส่วนหนึ่งก็เกี่ยวข้องก็คือ 15-20%มาจากวัณโรคนะครับนั้น ในเรื่องของ END TB เป็นหัวใจที่เราอยากให้เราช่วยกันนะครับในนโยบายระดับประเทศนะครับวันนี้ผมคิดว่าผมเองยังมีแอปหนึ่งเลยของ WHO เรื่องของ TB Situation นะครับประชาชนไทยเรามี 72 ล้านคน report เพิ่งออกมาประมาณเดือนตุลา 2024 Incidence ของประเทศไทยอยู่ที่ 157 ต่อแสน นะครับผมบอกเลยว่าตอนเป็นหมออยู่โรงพยาบาลไม่เคยดูสไลด์แผ่นนี้ไม่เคยเห็นแล้วไม่ได้นั่นด้วย แล้วผมก็ยังไม่แน่ใจว่าคนที่ทำงานด้าน TB ท่านเคยเห็นสไลด์นี้หรือเปล่า ถ้าเราทราบภาพรวมประเทศ ท่านจะทราบความสำคัญของเนื้องานของท่าน ว่าท่านสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็เป็นสิ่งที่จะช่วยเติมเต็มสไลด์นี้เดี๋ยวผมย้ายด้านนี้ด้วยจะได้ไม่บังพวกเรา นะครับ เนาะ incidence อยู่ที่ 157 นะครับ มีทำให้เรามีคาดการณ์ว่าตัวเลขที่จะเป็นวัณโรคในประเทศไทย 113,000 คน วันนี้เราพาผู้ป่วยเข้ามาสู่กระบวนการรักษาอยู่ได้ 80,000 กว่าคน นะครับเนาะนะครับ เรายังขาด gap อีก 30,000 ตรงไปตรงมา 30,000 เนี่ยถ้ายิ่งยังมากกว่านี้เป็นไงครับ อีกก็แพร่กระจายเชื้อ มันก็วนเวียนไม่จบ งั้น new case มันก็ไม่ลดลง นะครับ สิ่งที่ชื่นใจอย่างคือตอนนี้ประเทศเรานะครับนะตรวจวินิจฉัย 67% นะครับ นะใช้แลบที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็มีเชื้อดื้อยาอยู่ประมาณ 2,900 อัตราการเสียชีวิตยังสูงอยู่ 13,000 คนนะครับ แล้วก็ในจำนวนนี้เป็น PLHIV death อยู่ประมาณ 2,000 นะครับ เรามีกลุ่ม TB ที่อยู่ร่วมกับ PLHIV อยู่ประมาณ 9,400 กว่าคนนะครับ การรักษาสำเร็จนะ71 success rate อยู่ที่ 81% นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จากเสียชีวิตร่วมเกือบ 10%ก็เลยทำให้drop ลง มีเรื่องเชื้อดื้อยา ซึ่งวันนี้ยังไม่เยอะมาก มีการให้การป้องกันที่เรียกว่า TPT ตรงนี้ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางกองวัณโรคกำลังโปรโมทให้พวกเราร่วมกันนะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับทีนี้ถามว่าถ้ามาดูภาพรวมตรงนี้เนี่ยผมให้กองวัณโรคพอดกราฟนี้ จริงๆ เราเริ่มทำถึงกับเป็น pilot project นะครับหรือสิ่งที่จะคัดกรองเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นปี 6 67 นะครับมกราตั้งแต่ท่านผอ.ไกรสอนขึ้นมาดูงานกองวัณโรคเราทำในหลายมิติ ผมให้เขาพอดกราฟนี้นะครับเราเปรียบเทียบตั้งแต่ปี 2000 เอาแค่ปี 2000 ณวันนั้น incidence อยู่ที่ 41 ต่อแสนประชากรนะครับท่านจะเห็นว่าทุกครั้งที่เรามี innovation หรือมีการขับเคลื่อนนะครับยอดมันก็จะลดน้อยลงยอดลดน้อยลงตรงไปตรงมาเพราะท่านหาคนไข้เข้ามาสู่กระบวนการรักษาได้เพิ่มขึ้นตอนที่คาดการยอดตรงนี้เนี่ยมีอยู่ 30,000 กว่าคนเองที่รับการรักษา นะครับกับอีกปัจจัยหนึ่งข้อมูลของพวกเราถูกต้องขึ้นเราคีย์เข้ามาเรามีการตรวจสอบมีการ verify ข้อมูลดีขึ้นวันนี้ท่านจะเห็นว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะ recruit เข้ามาใกล้ซึ่งมันถ้ามันใกล้กันมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะพากันลงแต่พอช่วงสถานการณ์โควิดมันก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ทำให้การทำงานการบริการมันไม่เป็นไปตามเป้าแต่วันนี้นะครับผมคิดว่าอีก 30,000 กว่าคนถ้าปีนี้เราช่วยกันค้นหาตรงเนี้ย ใน 30,000 มาอีกสักหมื่นนะฮะผมเชื่อว่าต่อไปมันจะทยอยลดลงมันจะทยอยลดลงถ้ามาดูแค่ปี2ปีนี้อาจจะดูเหมือนเยอะขึ้นแต่ผมคิดว่าส่วนหนึ่งผลจากตอนช่วงโควิดนะครับมันก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้เกิดสถานการณ์คล้ายแบบนี้นะครับ เราจะทำยังไงในเชิงรุกมันก็มีอยู่4ด้านที่เราต้องการทำก็คือการค้นหาการวินิจฉัยการรักษาและการป้องกันนะครับการค้นหา พวกเราคุ้นเคยคนที่ทำงานอยู่ใน part ของสสจ.นะครับทำงานอยู่ของทางด้านเวชกรรมสังคมนะครับหรือทางสำนักงานป้องกันควบคุมโรค ท่านก็รู้แล้วมันมี7กลุ่มเสี่ยงที่เราต้องค้นหานะครับแต่วันนี้เราโฟกัสใน3กลุ่ม ผู้ป่วยร่วมบ้านผู้ป่วย HIV ผู้ต้องขังในเรือนจำซึ่ง2รายการหลังเนี่ยเป็นรายการที่เราทำค่อนข้างเยอะมากนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เราสามารถดึงข้อมูลรวบรวมข้อมูลเข้ามาเป็นเนื้อเดียวกันแต่คนที่อยู่ร่วมบ้านหรือ close contact วันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะตอนเราคุยกันนี้เมื่อปี67ต้นปีมกรา ผมยังบอกท่านผอ.ไกรสอนเลยเดี๋ยวนี้ครอบครัวหนึ่งมีคนอยู่ร่วมบ้านสัก 3-4 คนไม่ได้เยอะไม่ได้มากแต่พอตัวเลขจริงๆนี่อยู่ที่ 1.8 หรือ 2.1 คนเองนะครับที่เราต้องทำงั้นผมคิดว่าถ้าคนในพื้นที่ของท่านนะครับอย่างเช่นคุณหมอรักษาอยู่โรงพยาบาล ลำปางมีเคสปุ๊บบอกทางเวชกรรมของโรงพยาบาลลำปางประสานทางสสจ.ลำปางเอาแค่พื้นที่อำเภอเมืองของท่านที่รับผิดชอบในคปสอ.ท่านเนี่ยนะสมมุติวันนี้มี40ราย ไปค้นหาพยายามหาทางพี่น้องในบ้านเขามาตรวจ ระยะยาวงานของโรงพยาบาลลำปางก็จะน้อยลงแต่ถ้าเราไม่ทำตรงจุดนี้คนไข้มีอยู่เคสมันก็ไม่มีวันหมดมันก็วนเวียนบางทีอาจจะเพิ่มมากขึ้น นะครับการวินิจฉัยวันนี้เราต้องการให้มี molecular testing มากขึ้นเพื่อยิวเนาะบางครั้งหลังโควิดเนี่ยเป็นตัวอย่างชัดเจนตอนนี้แลบทุกแห่งพัฒนานะครับมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมทำก็คือเรื่องของ biosafety security ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของอาเซียนเลยนะครับ เนาะ เราไม่ต้องรอ AFB อย่างเดียวบางทีบอก AFB 3 วันรอบหนึ่งก็ไม่เจอรอบ2ก็ไม่เจอเอา molecular นี้เข้ามาช่วยซึ่งผมคิดว่าวันนี้นโยบายของกรมควบคุมโรคชัดเจนสำนักงานป้องกันควบคุมโรคทุกแห่งต้องสนับสนุนเรื่องเหล่านี้นะครับ แล้วก็ตรวจเรื่องเชื้อดื้อยา วันนี้บอกว่าประเทศไทยเชื้อดื้อยาไม่เยอะอาจจะเพราะเราตรวจน้อยไหมแต่ข้อมูลวันนี้ก็ยืนยันพวกเราวันนี้เนี่ย 70% นะครับ ของผู้ป่วยเราได้รับการตรวจเรื่องของวัณโรคเชื้อดื้อยาการรักษานะครับทำยังไงจะลด death rate แล้วก็ gap นะครับการคีย์ออกคีย์เข้าของคนไข้ที่ย้ายภูมิลำเนานะครับง่ายๆเขาย้ายมาพร้อมวัณโรคนะครับเหมือนพูดง่ายวันนี้ทำไมเราทำในผู้ต้องขังเยอะ ถ้าผู้ต้องขังเขาไปแข็งแรงดีแต่ด้วยสภาวะที่อยู่แออัดมีคนหนึ่งเข้าเป็นวัณโรคเข้าไป สักพักก็อาจจะกระจายเซลล์หนึ่งที่เขาอยู่ใน 60-70 คนนะครับเวลาผมเข้าไปเยี่ยมนะครับ การป้องกันนะครับวันนี้ใน household นะครับนะทำไงป้องกันเพราะตัวเลขท่านผอ.ไกรสรก็บอกชัดเจนทิ้งไว้2ปี4ปีกลุ่มนี้ก็มีโอกาส develop เป็น TB ขึ้นมานะครับ อีกกลุ่มหนึ่งอันนี้เขาก็มีเราก็ตั้งเป้านะครับทำงานผมคิดว่าท่านอย่าไปกลัว KPI KPI เป็นตัวบอกว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยเราได้ดำเนินการถูกต้องไหมแล้วเรามาถูกทางไหมนะครับสไลด์ชุดนี้เดี๋ยวฝากทีมที่ประชุม ถ่ายทอดให้พวกเราได้นะครับวันนี้ถ้ามีไม่ว่าภาครัฐเอกชนท้องถิ่นผมคิดว่าภาครัฐเราเนี่ยต้องส่งคืนข้อมูลให้พื้นที่โดยเร็วที่สุดและมากที่สุดนะครับนะเราก็มีเป้าในการดำเนินงานเรื่องของผู้ป่วย ใน3กลุ่มที่ผมว่านะครับจริงๆกลุ่มที่2เนี่ย PLHIV ผมคิดว่าทำประจำอยู่แล้วนะครับแล้วผมก็ไปร่วมมือกับกองโรคเอดส์นะครับพอดีผมก็ดูแลกองโรคเอดส์ด้วยการใช้ molecular technique ในผู้ป่วยที่เราจะวินิจฉัยนะครับการ success rate อีกกลุ่มหนึ่งนะครับวันนี้เมื่อวานเราคุยเรื่องของงานเอดส์ผู้ป่วย new case HIV วันนี้เรามี PLHIV เขาเดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกผู้ป่วย HIV หรือเอดส์เขาเรียกว่า people live with HIV ทั้งประเทศมีอยู่ประมาณ 500,000 คนอยู่ในตัวเลขที่รับยาต่อเนื่องเนี่ยประมาณ 450,000 ถึง 470,000 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี new case อย่างที่ผมบอกประมาณ 10,000 ราย เราหวังว่า new case เนี่ยควรจะได้รับยาซึ่งวันนี้ข้อมูลทั้งประเทศเนี่ยทานยาอยู่ 6% เองนะครับเราอยากให้ new case โดยเฉพาะพวกเราก็ยังรู้ไหม new case เขาก็ดู CD4 level ถ้า CD4 level ต่ำแสดงว่ามา late นะแสดงว่าอาการเขาเยอะวันนี้ทั้งประเทศอย่างเมื่อวานเราอยู่ที่เขต 6 CD4 เฉลี่ยอยู่ที่ 240 ก็ยังถือว่าโอเคนะครับแต่กลุ่มนี้เราอยากให้เขาได้รับยาป้องกันนะครับได้รับยาป้องกันเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า mortality rate ในกลุ่มนี้สูงนะกว่าเขาจะได้รับยาจน control ไวรัสได้เกิดสภาวะที่เรียกว่า U เท่ากับ U นะครับ undetectable เท่ากับ untransmittable ก็ต้องใช้เวลาอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ HIV ด้วยอย่าไปลืมกระตุ้น ในโรงพยาบาลของเรานะครับให้ตรวจตรงนี้นะครับ ถามว่าสิ่งที่เราทำเงี้ยเกิดจากคิดหรือไม่หลักวิชาทางกองวัณโรคมีอยู่ละผม ออกตัวพวกเราก่อนนะจริงๆผมไม่ได้หมอ med นะผมเป็นศัลยแพทย์ระบบปัสสาวะผมเป็น urologist นะเพราะงั้นเชิงลึกจริงๆเรียนท่านอาจารย์เจริญว่าอยากนั่งฟังเพราะว่าชีวิตนี้ถ้าเป็นไข้เป็น TB ที่ผ่านมือผมคืออะไร TB ไตส่วนใหญ่มาก็ non-function ผมก็ตัดทิ้งเสร็จผมว่าส่งให้หมอ med ทานยาต่อนะครับ TB testis ก็เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ประสบการณ์ในการดูแลรักษาคนไข้วัณโรคพวกท่านในห้องนี้มากกว่าผมทุกคนนะครับแล้ววันนี้ก็ยังบอกเลยตอนเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเนี่ยหลังจากโควิดมีอันนึงที่ผมอยากทำเมื่อกี้ก็เรียนอาจารย์เจริญว่านอกจากสิ่งที่วันนี้เราคุยมีอีกอันหนึ่งที่ผมพยายามอยากทำก็คือมาตรฐานของการให้บริการเรื่อง TB นะครับทุกครั้งที่เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลแล้วมีเจ้าหน้าที่ติด TB จะรู้สึกเศร้าใจ นะครับถึงบางตำแหน่งมันอาจจะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับคนไข้เช่นเขาอยู่ห้องบัตรมีเจ้าที่ห้องบัตรคนหนึ่งเมื่อสัก 5-6 ปีก่อนเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล เนาะ ก็ทำได้แต่ยื่นม.18 ให้มาตรา 18 ชดเชยนะครับ แต่มีคนบอกเขาติดจากคนไข้จริงว่าติดจากที่บ้านไม่รู้แต่เขาทำงานอยู่นั้นคุณพยาบาลที่อยู่ตามหอผู้ป่วยวันนี้เราผ่านพ้นโควิดนะครับเราคงไม่บอกว่าคนไข้วัณโรคไปนอนท้ายวอร์ดติดหน้าต่าง นะบางโรงพยาบาลบอกไปนอนท้ายวอร์ดติดหน้าต่างเพื่อจะเชื้อมันออกไปเรารู้ได้ไงว่าไม่มียาเมื่อลมพัดหวน ลมกระโชกกลับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าหอผู้ป่วยแยกโรคหอผู้ป่วยที่ดูแล TB นะครับหรือแม้กระทั่งมีคนพูดว่าถ้าเชื้อดื้อยาน่าจะจับ admit สัก 2-3 อาทิตย์นะครับเพื่อให้ control ตรงกลุ่มนี้ผมก็คิดว่าพวกนี้อาจเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับเกิด policy นะครับ วันนี้ถามว่าสิ่งที่ช่วยกันคิดเนี่ยทางกองวัณโรคเนาะเขาลองเก็บข้อมูลนะครับคาดการณ์อย่างที่ว่าโดย incidence เมื่อกี้บอกอยู่ประมาณ 0.15% ใช่ไหมแต่ในกลุ่มนี้ขึ้นเป็น 2% 1% 2% นะครับแล้วคาดการณ์ว่าถ้าเราเอาเฉลี่ยบ้านละ3คนอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับเราไปคัดกรองเราจะเจอผู้ป่วยจำนวนเนี้ย มาดู result นะครับปรากฏว่ามีถึง 11,000 รายแต่ 11,000 รายบางคนบอกเอ๊ะทำไมมันเยอะจังส่วนหนึ่งก็คือเป็น passive ไม่ใช่จากเชิงรุกคือเขาเดินมาตรวจกับเราอยู่แล้วหรือเขาอาจจะมีอาการอยู่แล้วก็ได้นะครับแล้วก็ในกลุ่มของ prisoner เนาะ วันนี้เราพวกเรารู้ไหมมีผู้ต้องขังอยู่ในเรือนจำโรงจำทั้งประเทศมีอยู่143แห่งตามโครงการพระราชดำริเนาะทำความดีถวายในหลวงเนี่ยนะครับราชทัณฑ์ปันสุขเรามีผู้ต้องขังอยู่ในเรือนจำเฉลี่ยประมาณ 400,000 คน นะครับใน1ปีจะมีผู้ต้องขังเข้าใหม่ประมาณแสนแล้วก็ พ้นโทษประมาณแสนเรทเนี้ย นะ400,000พวกเราคิดดูสิ 3,000 ถ้าเข้าไปอยู่ แป๊บเดียวก็กระจายเป็นหมื่น นะครับเพราะเขาอยู่ แออัดนะครับงั้นวันนี้มีตัวเลขออกมาชัดเจนว่าเราทำใน3กลุ่มนี้นะครับจะคุ้มแล้วก็จะได้ผลแต่อีก4กลุ่มเสี่ยงที่เหลือก็ดำเนินการตามเดิมนะครับ วันนี้มีอันนึงที่ผมบอกพวกเราเสมอก็คือเรื่องของ Data Management นะครับทางเอดเขามี HIV Info Hub แต่พอ HIV Info Hub เนี่ยผมก็บอกทางท่านผอ.ไปบอกว่าเวลาไปดูพวกเราดูเคยไปดูหน้าจอมอนิเตอร์ไหมถ้าคนไม่ได้ดูหรือทำงานประจำเปิดเข้าไปก็งงไหนดูช่วย simplify ให้มันดูเข้าใจง่ายไหม TB ก็เหมือนกันวันนี้ทางท่านผอ.ไกรสรและทีมก็ช่วย simplify ให้ผม วันนี้อาจจะยังไม่ perfect อาจจะขาด Data บางอย่างพวกเราช่วย response แล้วบอกมาแอปพลิเคชันทุกอย่างทำแล้วมันดีอยู่ที่ user ยิ่ง user มากมันจะช่วยกัน develop นะครับสไลด์นี้ผมคิดว่าเป็นอะไรที่น่าจะดูง่ายๆแล้วเดี๋ยวเราก็บอกว่าสรุปณวันไหน วันนี้มีวัณโรคขึ้นทะเบียนกี่รายนี่เป็นภาพรวมทั้งปีนะครับสรุปแต่สิ่งที่ผมต้องการไม่ได้ออกทั้งปีนะท่านผอ.อาจจะออกเดือนละครั้ง ได้เห็นได้มอนิเตอร์ถ้าใครคุ้นเคยกับข้อมูลของ TB สมัยก่อนก็จะเป็นกราฟแท่งแนวนอนใช่ไหม คุ้นไหมจะมีสีสี บางทีผมงงมากเลยเอา Data แค่ Q1 แล้วมามอนิเตอร์ทั้งปี เอาเนี้ย real time เลยเอาจริงๆมีทุกอย่างนะครับนะ ผลการรักษาอยู่ 27,000 รักษาสำเร็จไปแล้ว 38,000 เสียชีวิตเท่าไหร่ขาดยาเท่าไหร่ล้มเหลวเท่าไหร่อันนี้เราจะได้ทราบข้อมูลระดับประเทศใน3กลุ่มนะอันนี้เป็นการแบบเชิงรุกนะครับท่านก็เห็นว่ายอดตัวเลขเหลือ 4,700 แต่ก็เป็นตัวเลข 2% อย่างที่เขาว่าจริง2 1แต่อันนี้1นะครับที่ค้นหาเชิงรุกเนาะ เนี่ยผมคิดว่าอันนี้คือผลงานผลบุญของพวกเรานะครับทางสสจ.ช่วยกันทำทางเวชกรรมสังคมช่วยกันทำไม่งั้น 4,700 เขาก็ถ่ายทอดอยู่ในบ้านหรือชุมชนเขา นะครับเนาะ พวกเรารู้จัก5แยกชิบูย่าใช่ไหมที่ญี่ปุ่น เขาบอกทุกนาทีกว่าๆเนี่ย5แยกจะมีคนเดินประมาณ 10,000 คน 10,000 คนนะครับทุก1นาทีถึง2นาทีเนี่ยจะมีคนเดินประมาณ 10,000 คน ถ้าคนไทยไปไม่เดินรอบเดียวเดินถ่ายรูปทุกแยกนะครับนะ10,000 คน incidence ของประเทศญี่ปุ่นอยู่ที่ 8.2 ต่อแสนประชากรท่านเดิน1นาที2นาทีตรงนั้นน่ะท่านยังเจอคนไม่ถึง1คนละ แต่ที่บ้านเรา157ต่อแสนท่านไปตลาดนัด1,000 คนท่านก็เจอไป 1.57 คนละ นึกออกไหมครับนะครับอันนี้ก็คือความเสี่ยงในชุมชนมันก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่อยากนำเสนอนะครับผมเองก็คงอยากจะเรียนเรานะพวกเรานะครับว่าผมบอกท่านผอ.และไกรสรและทีมและน้องๆที่ทำงานอยู่ในสายกำกับด้วยกันนะครับ วันนี้เรามีพิธีรีตองได้นิดหน่อยแต่วันนี้เราคุยกันเรื่องวิชาการเพราะพวกท่านเป็นผู้ปฏิบัติงานทำงานเราเอา Data มาคุยกันนะครับส่วนรายละเอียดเนื้อหาวิชาการเดี๋ยวท่านอาจารย์ซึ่งรักษาโดยตรงก็จะให้คำแนะนำคำปรึกษาแล้วพวกเราก็ response สิ่งที่อยากจะถามนะครับ วัณโรคระยะแฝงนะบางคนอาจจะคุ้นเคยที่เขาเรียกว่า latent TB วันนี้ศัพท์ใหม่ก็บอกเป็น TB infection ทางกรมก็กลัวพวกเราสับสนก็เรียกวัณโรคระยะแฝงภาษาไทยไปเลย ให้เข้าใจง่ายๆนะครับนะวันนี้ก็มีทั้งกลุ่มในผู้ป่วยสัมผัสร่วมบ้านที่ได้รับการเอ็กซเรย์ปอด เด็กอายุน้อยกว่า 5 ปีได้การทานยาเนาะซึ่งกลุ่มนี้หมอเด็กเขาดูแลมาดี สิ่งที่เราต้องการเพิ่มคือกลุ่มที่ผู้ใหญ่ ซึ่งวันนี้พอผมดูตัวเลขแล้วเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะทำได้ค่อนข้างดีนะครับในกลุ่มนี้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลภาพรวมประเทศ ท่านก็บอกดูไปแล้วมันไม่ค่อยเกี่ยวกับเราเท่าไหร่นะ วันนี้ทางกรมควบคุมโรคกองวัณโรคต้องมีข้อมูลที่ดีลดาวลึกลงไปกว่านั้น เขต 8 เขต 8 มาวันนี้ไม่มีเขต 8 ใช่ไหมโอ้ยกตัวอย่างดี ยกตัวอย่างเขตที่ไม่ได้มานะครับ ผมบอกทางกองว่าต้องข้อมูลมีเขต เพราะผมทำงานอยู่ต่างจังหวัดมาตลอด ผมอยู่เขตสุขภาพมาตลอดนะอ่ะลองไปดูเขต 8 เขต 8 มี 5,600 รักษาสำเร็จกี่รายขาดยากี่ราย นะครับ บางทีถ้าเราทำไปสักพักเราสักพักเดี๋ยวอาจจะออกกราฟมา ให้ท่าน compare กับ 67 ให้ท่าน compare กับ 66 ไม่ต้องไป compare ไกลอ่ะ2-3 ปีหลังว่า Quality ในการทำงานท่าน มีอะไรที่จะเป็น gap ที่ต้องพัฒนาอีกนะครับ ผมดูเรื่องกองแมลงอีกกองงานหนึ่งปีที่แล้ว Success Story คือการควบคุมไข้เลือดออก ตอนเดือนพฤษภาคมท่านปลัดท่านอธิบดี บอกเราจะจัดการยังไงเกี่ยวไข้เลือดออก เพราะว่าช่วงมกราคม 66 67 มกราคม 67 ยอดผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกสูงกว่าปี 66 ในเดือนเดียวกัน 2.6 เท่า เนาะ แล้วเราก็control เดือนเมษาต่ำลง แต่พอพฤษภาเริ่มขึ้น นะครับ มิถุนายนถึงกันยายนทางกองแมลงคาดการณ์ว่าจะมีผู้ป่วยคนไทยเป็นไข้เลือดออก150,000 คน ในปี 67 ในปี 66 67 ที่ผ่านมานะ150,000 คนคาดการณ์ นะครับ ถ้าเราคิดอัตราป่วยตายของแมลงของโรคไข้เลือดออกประเทศไทยเนี่ย1,000 เสียชีวิต 1 คน แสดงว่าจะมีคนไทยตายอีก 150 คน นะครับ ในปี 2566 คนไทยเป็นโรคไข้เลือดออก 158,300 กว่าคน เสียชีวิตไป 181 คน นะไข้เลือดออกที่มันดูเหมือน simple simple นะ ผมเองก็เคยเป็นตอนเป็นนักศึกษาแพทย์ วันนั้นเราออกมาตรการ 4 เน้น 4 เดือน เน้นหนึ่งก็คือสำรวจลูกน้ำยุงลายทำลายดัชนีดูดัชนีลูกน้ำยุงลายกำจัดลูกน้ำยุงลายนะฮะ มาตรการที่ 2 ก็คือถ้ามีเคสปุ๊บเกิดมาตรการที่เรียกว่า 331 เข้าไปค้นหาเข้าไปควบคุมนะครับ มาตรการที่ 3 เกี่ยวกับการรักษามีแลบเขาเรียกว่า NS1 เข้ามาช่วย test มาตรการที่ 4 เรื่องการสื่อสารไม่กินยา NSAID ไม่อะไรพวกนี้ 4 มาตรการพอถึงสิ้นปี ในช่วง 4 เดือนจาก150,000เราควบคุมได้เหลือ 50,000ราย แสดงว่าเราทำให้คนไทยไม่เป็นแสนคนทำให้คนไทยไม่ตาย100คน นะครับ สรุปสิ้นปี 67 เรามีคนเป็นไข้เลือดออก 150,000 คน นะครับ เสียชีวิตประมาณ130 นะครับ ที่เล่าให้ฟังเรื่องนี้เพราะอะไร ผมจะบอกว่า success ของการควบคุมไข้เลือดออก ถ้าเป็นผมมอง key success factor ไม่ใช่เรื่อง4มาตรการ เพราะ4มาตรการเป็นสิ่งที่พวกเราทำอยู่แล้วสสจ.ทำอยู่แล้ว แต่ key success คือการคืนข้อมูลเร็ว ทำให้รู้ว่าวันนี้จังหวัดเชียงใหม่มีเคสเท่าไหร่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีเคสเท่าไหร่ แล้วเมื่อวันอาทิตย์จันทร์ผมลงไปขับเคลื่อนที่สุราษฎร์เพราะวันนี้ทั้งประเทศลงต่ำลงแล้วแต่สุราษฎร์ยังสูงนะครับ ซึ่งการสูงเขาเมื่อเทียบกับปี 66 อาจจะเป็นเพราะ 66 เขาเคสต่ำน้อยก็ได้ แต่วันนี้รู้ว่า 67 มันเยอะนะครับ ไปที่สุราษฎร์ สุราษฎร์ไม่ใช่ว่ามีทุกเยอะทุกพื้นที่มีที่อำเภอเมืองอำเภอเกาะสมุยและอำเภอเกาะพะงัน ในตัวอำเภอเมืองก็ไม่ใช่ทุกตำบลเขามีอยู่15ตำบล เนี่ยมีตำบลมะขามเตี้ยเดียว อันนี้ก็เหมือนกัน สิ่งที่อยากให้ท่านผอ.ไกรสอนทำไหมพวกเราก็คือ วันนี้เรามีตัวเลขเพื่อให้ท่านเห็นว่าพื้นที่ของท่านเป็นยังไง จะได้ไปบริหารจัดการและควบคุม บางทีเป็นหมออยู่โรงพยาบาลศูนย์ไม่รู้หรอกว่าในจังหวัดมีกี่ราย พูดจริงคุณหมอบางคนไม่รู้นะ เพราะว่าผมเองก็อยู่เพราะผมเป็นคนที่ไม่รู้มาก่อน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นสิ่งข้อมูลที่อยากคืนพวกเราข้อมูลของเขต 8 ข้อมูลของจังหวัด นะครับให้มันร้อยเรียงกันท่านจะได้ทราบเพราะฉะนั้นท่านอยู่ระดับจังหวัดท่านอาจจะดูข้อมูลของประเทศของเขตแล้วสำคัญก็คือโฟกัสข้อมูลของจังหวัดนะครับถ้าดีเดี๋ยวอาจจะต้องลงไปถึงระดับอำเภอในระยะแรกผมก็บอกเวลากองวิชาการทำงานก็บอกโอ้ท่านลองไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาคีย์เข้ามาดูทางเว็บตอนเรื่องไข้เลือดออกเขาดู5เว็บเดี๋ยวรู้ เราเป็นคนทำงานเราจะมาดูกับ5เว็บ ผมบอกพวกเธอก็รู้อยู่ดีเธอก็รวมเป็น one page ให้เขาดูทีเดียวไปเลยไม่ได้เหรอ อันนี้ก็เหมือนกันช่วงแรกผมก็บอกว่าเป็น paper เป็นสรุปแต่ถ้าผ่านไปอีกปี2ปีพวกเราคุ้นเคย ท่านอาจจะเข้าไปดูเองอะไรเองได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ของจังหวัดหนองคายยกตัวอย่างให้เห็นนะครับงั้นสิ่งที่สำคัญไม่ใช่คอนเทนต์ข้างในแต่สิ่งที่สำคัญคืออยากให้ทางกองวัณโรคประสานกับทุกเครือข่ายที่ท่านจะต้องทราบข้อมูลของพื้นที่ที่ท่านรับผิดชอบนะครับ จุลสาร e-booklet นะครับเมื่อกลางปีแล้วบอกว่าถึงดูเป็นเรื่องเก่าเนาะเป็นเรื่องเก่าเขาก็ไม่ได้ทุกแห่งเคยทำมาแต่เลิกทำไปนานแล้ววันนี้กลับมาทำแล้วก็มีสองฉบับออกไปละ นะครับเพื่อถ่ายทอดวันนี้ก็อาจจะมีกิจกรรมหนึ่งนะครับมาวันนี้นะผมคิดว่าเดี๋ยวพวกเราอาจต้องแชร์ต้องอะไรนะครับท่านผอ.ไกรสรและทีมรวมทั้งคุณติ้งที่ทำเนี่ยนะครับหรือวันนี้มีหลายท่านมาท่านเอาข้อมูลนำเข้าเลยจากจังหวัดไหนสัมภาษณ์อาจารย์สัมภาษณ์ อาจารย์หมอนะครับคุณพยาบาลที่อยู่ OPD นะครับเพื่อที่ให้นำข้อมูลเหล่านี้มาเผยแพร่กันอะไรที่มีสิ่งดีๆก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมาถอดบทเรียนกันนะครับเพราะว่าวันนี้ท่านอธิบดีภานุมาตยานเวศกุลท่านก็ให้นโยบายเรื่องของตรวจจับเร็วตอบโต้ทันป้องกันได้นะครับซึ่ง TB ก็ครบ ทุกมิติเลยนะครับครบทุกมิติที่มาพูดคุยกับพวกเรางั้นวันนี้ผมก็ดีใจนะครับแล้วก็ ท่านอาจจะแปลกใจนะเขาให้มาเปิดแป๊บหนึ่งแต่จะไปพูดเพราะว่า โอกาสเดียวที่ได้เจอพวกเราซึ่งเป็นกำลังสำคัญคือคนที่รักษาพยาบาลคนที่ดูแล ถ้าท่านดูแลดีมันก็เหมือนตอนเป็นโควิดถ้าใครจำได้ดูแลคนโควิดหายนะไม่ว่า isolate หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ไม่เผยแพร่ไม่กระจายไปสู่ community สู่ชุมชนโดยภาพรวมมันก็ลดน้อยลงแต่ถ้าเราไม่ได้ควบคุมไม่ทำอะไรมันก็กระจายนะครับและอย่างที่บอกวัณโรคเนี่ยผมว่ามันไม่ได้อยู่ไกลตัว ลูกเราไปเรียนหนังสือเพื่อนในห้องเขา แม้กระทั่งคนที่ทำงานอยู่ในโรงเรียนหรือแม้กระทั่งตัวเราเองนะครับอันเนี้ยในชุมชนเราไปกินข้าวในตลาดมีอะไรมันก็เป็นความเสี่ยงทั้งนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เดี๋ยวทางรายละเอียดเทคนิคนะครับผมคิดว่าวันนี้อย่างน้อยที่มาอบรม240ท่านก็จะเกิด network อันหนึ่งที่จะช่วยไปกระจายต่อไปเผยแพร่ต่อนะครับเราไม่คิดอะไรนะทางเขาบอกว่าจะ END TB 2035 นะครับอย่างน้อยเราให้มันลดน้อยลง วันนี้157ต่อแสน มีแผนยุทธศาสตร์นะผมมาทำงานที่กรมควบคุมโรคเนี่ยยุทธศาสตร์ของกองงานหนึ่งที่ผมอ่านครบทั้งเล่มก็คือยุทธศาสตร์ชาติของเรื่องวัณโรคซึ่งตอนนี้อยู่ในเฟสที่2นะครับงั้นก็เป็นอันหนึ่งที่ผมคิดว่าเราต้องขับเคลื่อนแล้วก็จาก157ต่อแสนถ้าพวกเราทำกันอย่างเต็มที่เมื่อถามว่าทำไมผมมี commitment เรื่องนี้บอกพวกเราเลยครับตอนประมาณ สิงหากันยา66ผมได้มีโอกาสไปประชุม UNGEA United Nations General Assembly เนี่ยมีโอกาสพูดในเวทีก็พูดเรื่อง TB ตอนนั้นท่านผู้ทรงพลินไปด้วยกันนะครับแล้วก็ เป็นเรื่องหนึ่งเมื่องานวัน TB โลกปีที่ผ่านมาก็บอกประเทศไทยเราอยากให้ลดอย่างน้อย 5% นะเพราะเราดูตัวเลขวันนี้ไม่ลดแถมยังขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอย่างน้อยใน3ปี5ปีเนี่ย ถ้าพวกเราช่วยกันเต็มที่จาก157ให้มันน้อยกว่าเหลือเลข2หลักนะครับถ้าจะปลดล็อกของ ตัว TB ยังเป็นหนึ่งในพวกเรารู้จักไอ้ Sustainable Development Goal นะ SDG ซึ่งตัวที่3คือเรื่องของ Health สุขภาพนะประเทศไทยยังติดอยู่2ตัวก็คือวัณโรคกับการเสียชีวิตอุบัติเหตุทางถนนทางจราจรนะครับเพราะฉะนั้น TB เนี่ยเขาบอกเป้าให้น้อยกว่า10นะ วันนี้ผมว่าลงให้เหลือเลข2หลักจาก150ใน5ปีนี้ให้ลงมาน้อยกว่า100นะซึ่งผมดูจากเวที่มีแล้วเนี่ยถ้าเราทำตัวเลขที่ค้นหาเราสามารถรีคูดคนเข้ามาสู่กระบวนการรักษาได้เพิ่มขึ้นเดี๋ยวมันจะพากันลงนะครับก็ฝากพวกเราทุกท่านซึ่งจะเป็นกำลังหลักในการทำงานเรื่องของวัณโรคแล้วก็ผมมีโอกาสได้มาร่วมงานกับพวกเราหลายๆครั้งก็พบว่าคนที่ทำงานด้านวัณโรคเนี่ยเป็นคนที่อิน นะเป็นคนที่อินแล้วก็เป็นคนที่ มุ่งมั่นนะครับ แล้วก็ส่วนมาตรฐานของห้องตรวจเลยก็พยายามนะครับ อยากจะไปร่วมกับสรพเพื่อเป็นความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงาน ท่านต้องมีห้องตรวจนะครับที่ปลอดภัยสำหรับบุคลากร มีระบบคัดกรองคัดแยกนะฮะไม่ให้มีการกระจายไปสู่ประชาชนคนอื่น หลายอย่างคุณหมอคุณพยาบาลที่อยู่โรงพยาบาลท่านทำได้นะผมคิดว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลทุกท่านเนี่ยพร้อมแล้วก็ร่วมมือ วันนี้มีอีกอันหนึ่งที่จะขับเคลื่อนไปได้ดีคือเรื่องของ service plan นะครับในเขตสุขภาพของท่านในโรงพยาบาลของท่านในเรื่องของ service plan ในจังหวัดของท่าน ซึ่งผมคิดว่าก็จะทำให้กระบวนการการดูแลในภาพรวมของวัณโรค ได้ผลดีขึ้นเรื่อยๆนะครับท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์วิทยากรทุกท่านนะครับ ขอบคุณทางคณะผู้จัดงานนะครับ ทางกองวัณโรคซึ่งเป็นเจ้าภาพหลัก ขอบคุณพวกเราที่เสียเวลามา แล้วก็อยากได้สิ่งที่จะแลกเปลี่ยนจากประสบการณ์ในการทำงานของท่านนะครับบัดนี้ก็ได้เวลาสมควรนะครับผมขอเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ปฏิบัติงานดูแลรักษาผู้ป่วยวัณโรคครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ